สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพามาดูเกี่ยวกับเรื่องราวภายในรัสเซียกันบ้างดีกว่า เพราะจากข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มได้เห็นยูเครนเนี่ยมาโจมตีภายในดินแดนของรัสเซียกันบ่อยขึ้นบ้างแล้วถูกไหมแถบเบลโกรอดเนี่ยนะครับผมก็เห็นกันเริ่มที่จะเป็นประจำแล้วนะครับทีนี้เองเนี่ยในปีนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนว่าทางยูเครนเนี่ยก็ยังจะสู้ไม่ถอยอยู่ แล้วก็มีแนวโน้มที่ว่าจะโต้กลับรัสเซียมายังแผ่นดินแม่ของรัสเซียข้ามมายังเขตแดนของรัสเซียเองเลยณตอนนี้เองทางกองทัพของรัสเซียเนี่ยก็ดูจะเริ่มที่จะไม่ได้วางใจเท่าไหร่แล้วนะครับผมแล้วก็เริ่มที่จะหาทางในการที่จะป้องกันเมืองมอสโกเมืองหลวงของพวกเขาล่าสุดนี้เองเนี่ยได้มีการประจำระบบ S-400 ระบบต่อต้านอากาศยานของพวกเขาเนี่ยเอาไว้ในระยะรอบๆมอสโกนะครับซึ่งก็มีการตรวจพบอยู่ที่ Russian State Agriculture University มหาลัยเกษตรของรัสเซียนั่นเองครับแล้วก็อีกทางหนึ่งเนี่ยนะครับเอาไปติดตั้งไว้ที่ Losiny Ostrov National Park และหลังจากการติดตั้งเนี่ยก็ได้มีการไปถามความคิดเห็นของชาวเมืองด้วยสำหรับชาวเมืองเองถือว่านี่เป็นเรื่องใหม่มากๆเพราะมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อนโดยความกลัวตรงนี้เองเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นหลังจากการโจมตีที่ซาราตอฟแล้วก็เรียซานที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อเดือนธันวานะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังไม่หมดแค่นี้มีการวางระบบ S-400 เพื่อป้องกันตามเมืองมอสโกแล้วถูกไหมภายในตัวเมืองเองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีการติดตั้งระบบต่างๆเนี่ยที่เป็นระบบต่อต้านอากาศยานเอาไว้อย่างล่าสุดนี้เองเนี่ยหลังคาตึกเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกเอาระบบต่อต้านอากาศยาน Panzer S1 เนี่ยเข้าไปวางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยตามคลิปวิดีโอที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่เลยเพราะฉะนั้นแปลได้ว่าจากต้นสงครามที่เกิดขึ้นมาเนี่ยรัสเซียบุกอย่างเดียวเลยถูกไหมพอสงครามเนี่ยมันเริ่ม stalemate แล้วและยูเครนเนี่ยก็ยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากนานาชาติจากฝั่งตะวันตกตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ยูเครนยังคงมีทรัพยากรในการต่อสู้และเริ่มที่จะต่อสู้กลับมารุนแรงขึ้นเรื่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเริ่มแรกอาจจะเริ่มตรงไครเมียตอนนี้เริ่มเข้ามาในรัสเซียแล้วนะครับผมทางรัสเซียเนี่ยก็นิ่งนอนใจไม่ได้เลยผมคิดว่าณตอนนี้พอสถานการณ์มันเริ่มเป็นแบบนี้รัสเซียเริ่มได้เห็นแล้วว่ายูเครนเนี่ยยืดยาวต่อไปได้เรื่อยๆเพราะทางยูเครนเองก็ได้รับสนับสนุนจากชาติตะวันตกไม่ขาดสายนะครับรัสเซียเองเนี่ยคงจะยืดสงครามให้ยาวไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะจากข้อมูลน่ะหลังที่รัสเซียบุกผิดพลาดในตอนแรกดูเหมือนว่าปูตินเนี่ยจะเปลี่ยน way ถูกไหมเฮ้ยงั้นเราไปแนวทางเน้นสงครามยาวๆดีกว่ายูเครนเนี่ยน่าจะแบบไม่สามารถยืนระยะในการสู้ยาวๆได้แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะมีการเปลี่ยนแผนปรับแผนอะไรของทางปูตินอีกไหมแต่ผมคิดว่ารัสเซียเองเนี่ยตอนนี้คือเดือดเนื้อร้อนใจแน่นอนนะครับไม่อย่างนั้นเขาไม่เอาระบบมาตั้งในเมืองไม่เอามาป้องกันไว้แน่นหนาขนาดนี้หรอกก็เดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่าในอนาคตจะมีการอัปเดตอะไรกันบ้างแต่ผมคิดว่าอีกไม่นานเนี่ยสงครามน่าจะต้องรีบจบกันแล้วเลยครับยืดยาวกว่านี้มันมีแต่เสียทั้งสองฝ่ายแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย และอย่างที่ผมบอกไว้เสมอ การดูข่าวแบบนี้จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ